รีวิวเยลลี่โอฮาน่า
รีวิวเยลลี่โอฮาน่า
เราจะมาทำนายดวงกันได้แล้ว
โอ้ได้สีม่วงค่ะของพี่บิ๊ก
ได้สีส้มของซาออน
ของพี่ซา
ขาวกูเป็นโปร่งใส
โปร่งใส
เป็นพี่อู๋ใส่เดียวกันเลยใส่เขียว
ตรงมากเพื่อนได้สีอะไร
พี่บิ๊กค่ะ
พี่บิ๊กนะคะ ของหายปุ๊บได้คืนปั๊บสิ่งที่ตามหาจะคืนกลับมาเลขมงคลเจ็ดเจ็ดเก้าหกสามเก้ามีอะไรหายหรือเปล่า
เงินกลิ่นหอมมากหอมหอมแบบว่าผลไม้
เหม็น
เยลลี่อ่ะ
ซาบอน คนช่วยตลอดสายผู้ใหญ่อุปถัมภ์กัลยาณมิตรที่ดีอยู่รอบตัว
เอาพวกกูไงพวกกูเป็นสิ่งที่ดีเออ
จริงใช่
ก็เยลลี่
อืม
แต่มันข้างนอกมันเค็มอะเค็มได้ไงอะ
หรอมือตามกูกันนะโปร่งใส
มือมึงไง พี่โปร่งใสโชคดีที่สุดปังไม่หยุดไปสุดทุกทางเลขมงคลศูนย์ศูนย์ค่ะ
มึงมันเค็มจริงๆ
งงปะ
กูไม่เค็มกูไม่เค็ม
เหมือนพี่อู๊ด
ของกูรสชาติเหมือนมะนาว
สีเขียวศัตรูพ่ายแพ้ใครคิดร้ายจะพ่ายไปเอง
มึงนั่นแหละเค็มเว้ยมันเค็ม
เออ
มันเค็มเห็นไหม
มันแค่เหมือนซ่าๆนิดนึงอะ
กินอีกดิไม่เชื่อหรอก
ที่ปกป้องเลื่อนขั้นไวยศใหญ่มาแน่
อืม
พอแล้ว
อันนี้เปรี้ยวมากของพี่ปกป้องเปรี้ยวมาก
ขออีกอันเดียว
รสชาติเหรอ
เอเอออกไหม
กลิ่น
เห็นด้วยกันทุกอัน
ขอ
เบิร์นไม่เอาน่าเกลียดเกิน
ขอให้มาแล้วมาก มากกว่ารอยยิ้ม
กินเหมือนขี้ รสชาติผ่าน ราคาดีหนึ่งซองได้สิบชิ้น
ใช่ เออหนึ่งจบ
จบ